ร้อน ร้อน ร้อนของแม่มันเต็มอ่ะดูดิ
เฮ้ยแล้วกระติกน้ำ
สิ่งนั้นอยู่นู่นนะ
แม่มันเต็มอ่ะไปแล้ว
กระติกน้ำเราอยู่ไหน
อยู่นู้นอยู่ฝั่ง
เดี๋ยว
นู้น
โอ้ เอาแหงนบนหน่อย แหงนบนหน่อยพี่จอร์จ เฮ้ยไม่รู้หัว
เยอะเกิน
ว้าวเว้ย อยู่ใต้บุกเลยอะ
ไม่นึกว่าจะใกล้ขนาด
ปีใหม่ปีหน้าจะออกมาโอ้ยอยู่ใต้บุกเลยอะ
โอ้ตายแล้วอ่ะ
ไม่รู้เลยอะ
เหมือนอยู่ในสงคราม
โอ้โหสุดยอดอะ
เหมือนอยู่ โอ้ยเหมือนอยู่ ในสงครามเลยอ่ะ
แม่กลัวเสียงดังนะเนี่ย
โอ้ โอ
ว้าว้
ย
แม่กลัวเสียงดังนะเนี่ยโอ้ยอยู่ใต้บุกเลยอะ
ใส่หูฟัง
แม่ น่าเชื่อเลยอ่ะโอ้ย อยู่ใต้บุกเลยอ่ะ ในกาแล็กซี่เลยอ่ะ โอ้ มันมีเหมือนเศษหน่อยๆลงมาหน่อยเลยพี่ยอด
หมี
มีเศษลงมาหน่อยๆไหม
เออ แล้วมันมีอะไรตกลงมาด้วยวะเนี่ย
ใช่มันเหมือนไฟฝอยมีเศษเลย เหมือนมีเศษ ดินปืนอะดินปืนตกมา
มันไป
โอ้ อันนี้แหละสุดยอดเลย สุดยอดเลยว้าวว้าว สุดยอด
ไม่จริงๆแล้วมันต้องไปตรงกลางทะเลนะจริงๆมันไม่น่ามาตรงนี้นะจริงๆแล้วอ่ะ
ก็มันมีเราดันเสือกมาตรงสะพานไง มันดันเสือกมาตรงสะพานไงพี่จ๊อด
ไม่ดูเห็นนะดู
มันตั้งไว้อย่างนั้นไง เขาเตะเขา
มันอันตรายเกินจริงๆอะแม่จริงๆแล้ว
ฝัง เขาไม่บอกว่าไม่ให้เราเข้ามาไง
เฮ้ย
ขอแค่เราเข้ามา มันอยู่